สลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นี่เราพิการทางสายตา
ครับ
แต่ว่าเรามีความตั้งใจที่จะ
ครับ
เอาเด็กที่พิการสายตา
ครับก็
ที่ไปที่มาอย่างไรเอาที่ไปที่มายังไง
ครับก็ทำแล้วก็ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ ที่นี่เป็นมัดรอซะห์อันนูรนะครับ ภายใต้มูลนิธิแสงสว่างเพื่อผู้พิการทางสายตาเนาะ ก็ความตั้งใจของเราก็คือว่าเพื่อที่จะให้ ผู้พิการทางสายตานะครับในประเทศไทยของเรานั้นได้มีโอกาส เรียนรู้ ความรู้ศาสนาขั้นพื้นฐานแล้วก็อัลกุรอานโดยใช้อักษรเบรลเป็นสื่อเนาะแล้วก็ใช้เครื่องฟังนะครับให้เขานั้นได้ใช้การฟังด้วยเพื่อที่เขาจะได้ท่องจำอัลกุรอานได้ แล้วก็ สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเรียนต่อไปเนี่ยก็คือเป็นฮาฟิซอัลกุรอานท่องจำกุรอาน30 ยุซแล้วก็เรียนรู้เป็นอุลามะนะครับเรียนกิตาบวิชาภาษาอาหรับฟิกฮะดีษนะตัฟซีรแล้วก็อื่นๆเช่นเดียวกันนะครับ
นี่นะครับพี่น้องดู แล้วผู้มาเรียนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหม
ก็นักเรียนที่ต้องการมาเรียนที่นี่นะครับเรายินดีให้เข้ามาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็ทางนี้เราจะดูแลตั้งแต่ค่าเดินทาง แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับทางมัดรอซาเราก็ดูแลให้
อ๋อแล้วรายได้ตรงนี้รายรับตรงนี้ก็คือ ให้พี่น้องมาช่วยกัน
ก็ยินดีด้วยความยินดีนะครับ
ให้พี่
แล้วก็ครับก็ถ้าผู้ใดต้องการจะมีส่วนร่วมนะครับเราก็ยินดีแล้วก็ที่สำคัญก็อยากให้ดูอาให้เราแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับเราด้วยถ้ามีผู้พิการทางสายตาที่ไหน นะครับที่เขาต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของอัลกุรอานแล้วก็ความรู้ศาสนานั้นก็ขอให้แจ้งให้เราแล้วก็เราจะได้ คิดมัดนะครับแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขาได้อินชาอัลลอฮ์ครับ
นี่นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องมี ผู้พิการทางสายตานะครับติดต่อมาได้ที่นี่
ได้ครับ
ติดต่อมาที่
ก็ที่ผมมรณาอิสละนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 0876566089 นะครับติดต่อได้เลยครับ
นะครับ ติดต่อมาได้เลยถ้า พี่น้องมีลูกหลานที่สายตาพิการทางสายตาที่จะเรียนกุรอาน
ครับ
ก็ติดต่อมาได้
ได้ครับ
โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีครับ
ไม่มี นะครับพี่น้องที่จะคิดว่าจะบริจาคหรือจะช่วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลง TikTok นะครับ แล้วก็เรามาร่วมช่วยกัน นะครับวันนี้ผมรู้สึกสบายใจ
อัลฮัมดุลิลลาห์
มาได้เห็นนี้สบายใจ
ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนนะครับแล้วก็ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ พี่น้องทุกท่านที่ได้มาให้เวลากับเราแล้วก็เยี่ยมเยียนเราที่นี่ครับ แล้วก็ขอให้เป็นอัสบับหนึ่งเนาะที่ให้เป็นซอดาเกาะห์ญาริยะห์ให้เป็นผลบุญอย่างต่อเนื่องร่วมกันอินชาอัลลอฮ์
ครับ เดี๋ยวพวกเราที่มาเดี๋ยวเราจะร่วมบริจาควันนี้
ครับ
ผมจะให้ส่วนตัวผมหมด5,000ก่อน
ครับ
นะ
ครับ
แล้วผมจะไปช่วย
ญะซากุมุลลอฮ์
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
ครับ มุสลิมพิการทางสายตานั้น ซึ่ง พวกเขาไม่มีโอกาสได้เรียนศาสนา คือความรู้ขั้นพื้นฐานเลยฟัรฎูอีนแล้วก็อัลกุรอานเนี่ย นะครับโดยปกติไม่มี ระบบการศึกษาสำหรับผู้พิการทางสายตาครับดังนั้นก็ ที่นี่ก็เป็นที่แรกนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับใน ประเทศไทยจะว่าในอาเซียนก็ว่าได้นะครับที่ว่าเป็นดารุลอุลูมหรือมัดรอซะห์เต็มตัว ในการสอนอัลกุรอานแล้วก็กิตาบนะ คือนักเรียนที่มาต้องการที่จะเรียนพื้นฐานก็สามารถที่จะเรียนได้ เพียงแค่เริ่มต้นฝึกอ่านอลิฟบาตาซาอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เรารับนักเรียนทุกๆวัยนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้เยาว์หรือจะเป็นผู้อาวุโสก็ตามที่สะเดาเราเคยมีโต๊ะชายคนหนึ่งมาเรียนอายุ70 ปี อยู่สะเดา อยู่ แถวแถวไหนละของมาอับดุลเราะห์มานนะอยู่แถวสะเดาเลย ครับก็มาอยู่ที่นี่ได้พักหนึ่ง แกก็ไปไปมาๆนะครับแต่ว่าอายุเยอะแล้วเราก็ ไม่ได้ให้เขาแบบเข้าเต็มระบบอะไรคือเพียงแค่ได้มาสัมผัสมาฮ้อนได้มาเรียนอัลกุรอานบ้างนิดๆหน่อยๆ นะครับแล้วก็ เราก็เริ่มต้นเมื่อ7 ปีที่แล้วประมาณนะ 7-8 ปีที่แล้วจากนักเรียน2 คน นะนักเรียน2 คนก็คนสะเดานี่แหละเดี๋ยวเจอข้างนอกนะครับมุฮัมมัดรอดีอยู่ประดังเบซา นะครับแล้วก็
يجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. صدق الله العظيم.